ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เสียงตบมือดังๆนะครับ คุณพีพีและคุณพี คุณพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรและคุณพีคภัทรศยาเครือสุวรรณศิรินะครับ สวัสดีนะครับ อย่าไปนะ <laughs> โอเคอ๋อมีคนบอกให้ทัก how are you สบายดีนะครับช่วงนี้งานเยอะอะไรกันอยู่ไหมคุณพีคครับ
ช่วงนี้ก็ที่จริงมีซ้อมเป็นโปรเจกต์จบของ BKPP Project ครับผมก็จะมีงานคล้ายๆงาน
ครับ
fan meeting ครับผมเป็นงานคอนเสิร์ตอยู่ปลายเดือนนี้ด้วยครับ
อ๋ออ่ะรอติดตามนะครับผมแล้วคุณพีคเป็นไงบ้างช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ก็เริ่มเปิดละครไปค่ะเปิดกล้องไปก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบเดินสายแบบร้องเพลงตามรายการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินสายร้องเพลง
วันนี้ร้องไหมครับ
ชอบจังเลยอยากจะ
ก็กะว่าให้กับพี่พีร้องพี่จะขอเป็นคอรัสแต่ไม่
อ่
อ๋อ
ร้อง
า
เดี๋ยวผมเต้น
ได้
คุณจะไม่ทำเพลงเสียงเขาหลงใช่ไหม <laughs> โอ้มีทั้งร้องเล่นเต้นครบเอาละฮะนี่ก็คือยังถือว่ามีงานกันอยู่กล้องนี่ปิดไป
คล้ายกับคอนเซปต์ของแสนสิริเลยครับ คือพี่รู้สึกว่าคนเราหนึ่งคนเรามีได้หลายมุมมอง
ครับ
เรามีได้หลายความคิดด้วย แล้วเรามีบุคลิกของเราหลายอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อ๋อ
อยู่สำหรับพี่อะคนข้างนอกอาจจะมองว่าแบบเออเราเป็นคนแบบว่า น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นคนสวย
โอเค
แต่ความจริงแล้วเราเป็น ดาวมหาลัยเป็นดาวมหาลัย
โอเค อ๋อมันเลยคำว่าน่ารักไปอีกนะครับผม เนี่ยคือความน่ารักความมีเสน่ห์นะครับในยูของความเป็นพีพีมีมุมไหนไหมที่แบบ ไม่ยังไม่มีใครรู้พีพีมีไหม
คือที่จริงเป็นคนซื้อของเยอะมาก
อ๋อช้อปปิ้งสายช็อปเหรอ
ใช่เป็นคนช้อปปิ้งอะไรเงี้ยครับผมเป็นคนแบบชอบซื้อนู่นซื้อนี่เก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยเผื่อๆไว้ว่าวันไหนเราแบบต้องใช้ก็เรามีแล้วไงอะไรเงี้ย
มัน overact ไปไหมยกตัวอย่างได้ไหมอย่างซื้ออะไรเก็บไว้ทั้งที่ยังไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ยมีไหม
ก็อาจจะเป็นแค่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับผมเราเวลาเราเจอเราชอบเราซื้อเก็บไว้แล้วก็
อ๋อแน่นๆเลย ครับ
งานไหนที่มันเหมาะสมกับชุดนั้นเราก็ค่อยใส่ไปอะไรเงี้ย
อ๋อ ประมาณนี้นะครับ
ใช่แล้วมันเป็นพื้นที่เหมือนแบบเป็นพื้นที่ที่เก็บความทรงจำของเราไว้ด้วย
อ๋ออย่างเรากำลังจะมีงานในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเรามีชุดเผื่อไว้ประมาณกี่ชุดฮะ
อะไรนะครับ
อย่างเราจะมีงานอาทิตย์หน้าเรามีชุดเผื่อไว้ประมาณกี่ชุดฮะ
แล้วก็ต้องมี option หนึ่งสองสามบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ โอเคโอเคก็ประมาณหนึ่งนะครับ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งนะครับดาวมหาลัยนะครับมาถึงคนถัดไปนะครับคุณพีคนะครับ
คือตัวตนของพีคจริงๆพีคเป็น pet lover นะคะพีคเลี้ยงนก
เป็นทาสนก
ใช่ค่ะมีลูกคือไข่หวานคือเลี้ยงนก
ทำเสียงให้ดูได้ไหม
อ้าว
ไข่หวานไข่หวานอ๋อทำเสียงนก
ไม่ทำเสียงนก
ทำเสียงนก
อย่างเงี้ยค่ะนกจะเรียกแต่พีค
โอ้ อ่า
จริงๆเวลาที่พีคอยู่บ้านคือพีค
เมื่อกี้สิ่งแรกที่ผมคิดคือเสียงนกอ่ะมันยังเพี้ยนเหรอหรือว่ามันยัง หรือว่าเสียงนกเป็นอย่างนี้จริงขอโทษทีฮะเมื่อกี้ความเป็นยูในตัวผมมันผุดออกมา
มันเป็นนกแบบว่าหายากพี่
เป็นนกหายาก
เออ
อ๋อมันร้องไงนะฮะ
อย่างเงี้ยค่ะจริงๆทั้งวัน
มันหนู
ฉะนั้นคือบ้านพีคต้องมีพื้นที่ให้เขาไม่ไปรบกวนบ้านข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่แล้วพี่จะได้พักผ่อนกับเขาทั้งวันแล้วก็อีกมุมหนึ่งของพี่ก็คือทำขนมอีกค่ะซิสแล้วก็คือเวลาทำเนี่ยเรา
ครับ เบเกอรี่อย่างเงี้ยเหรอซิส
ใช่แบบมาการองอะไรเงี้ยอร่อยมากนะคะ
ทำมากะลองไม่ขายด้วยทำให้เพื่อนขายด้วยไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ ขายขายค่ะของพี่คาซิสเลย
อ๋อครับ
ใช่ฉะนั้นคือต้องมีแบบหลายมุมที่บ้านมาก
อ่า
ไหนคุณแม่ก็ทำกับข้าวให้ทานอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่กับคุณแม่ด้วย
ใช่แล้วก็จะต้องมีแบบไปลองคาราโอเกะกับนกอีกเพราะว่า คือ
เข้าใจเข้าใจเลย
ใช่ใช่คือเหมือนว่า
โอเคโอเค
เราก็ชอบร้องเพลงใช่ไหมคะซิสแล้วเหมือนว่านกเราชอบฟังเพลงเราชอบร้องด้วย
ใช่
อ๋
อื
เรา
อ
ม
ก็เลยต้องไปทำกิจกรรมกับเขาในห้องคาราโอเกะอีก
วันไหนชวนไปได้ไหมอ่ะ
โอ้ยได้ค่ะซิสมามา จริง
ทนได้ใช่ไหมคือทำไมสิ่งหนึ่งที่ฉันคิดคือนกกับเธอเวลาร้องเนี่ยเส้นคีย์ใครเกาะตรงกว่ากัน
อุ้ยเสียงแข่งกันเลย
เสียงแข่งกันเลย
ใช่บ้านจะต้องแบบเหมือนไม่ไปรบกวนข้างบ้านมากๆอะค่ะฉะนั้นมันจะต้องมีพื้นที่ส่วน
โอเคโอเค
อ่
ตัว
ครับ
า
ให้แบบทำกิจกรรมด้วยกันแล้วก็ครอบครัวก็จะมารวมกันเป็นแบบเหมือนความทรงจำเหมือนกัน
ผม อันนี้คือความเป็นอยู่ใช่ อ๋อ คือไอ้ที่คุณบอกว่าพยายามไม่ให้นกไปเขาเรียกว่าก้าวก่ายบ้านข้างๆกับร้องคาราโอเกะของนกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไปคนละทางกันนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็ต้องปรับให้ลงตัวให้ได้ ถูกต้องไหม
แต่มันลงตัวเลยนะคะเพราะว่าเรามีพื้นที่มันมีแบบสไตล์ของเราที่เราแบบ
แต่มันลงตัวใช่ไหม อืมเราเซ็ตไว้แล้วไง
จัดสรรไว้แล้วเรียบร้อย
เราจัดสรรเลย
ก็ตอนนี้รู้สึกตอนนี้พี่ก็อยู่กับครอบครัวครับผมถ้าดูบ้านตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากได้บ้านที่มีขนาดพอกับครอบครัวเราพอดีครับผมแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ทุกๆคนได้ใช้ทั้งหมดครับผม
ครับ อ๋อเรื่องฟังก์ชันและเรื่องครอบครัว
ครับผม
อยากจะให้ครอบคลุมตอนนั้นนะครับแล้วคุณพีคล่ะครับ
ถ้าจะมองของพีคในอนาคตนะคะก็เหมือนสมมติว่าเราต้อง ไปอีก step หนึ่งในชีวิตเราอาจจะมีครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองเผื่อ ลูกของเราในอนาคตต้องมีพื้นที่ให้เขาได้แบบเหมือนปลอดภัยสำหรับเขาแล้วก็เหมือนอบอุ่นได้ใช้เวลาในครอบครัวด้วยกันอะไรเงี้ยทำกิจกรรมด้วยกันอันนี้คือพี่จะเน้นมากคือเรื่องการทำกิจกรรมด้วยกัน
อืม ครับ อื
มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้เวลาด้วยกันกับครอบครัวเป็นการแบบสร้างความทรงจำไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ม ครับผมอันนี้ก็คือครอบครัวในอนาคตอันนี้ก็ take care เรื่องครอบครัวปัจจุบัน
ผมชอบ ที่คุณพีคคำหนึ่งคือต้องปลอดภัย
ครับ
ผมว่าตอนนี้พอมีโควิดมีสถานการณ์ต่างๆผมว่าคนทั่วโลกแหละอยากจะอยู่ที่ที่เขาปลอดภัย
ใช่
ผมว่าตอนนี้บ้านสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องอยู่และปลอดภัย
ครับผมเรื่องราวของสุขภาพใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆอยากได้ห้องที่แบบเราได้นอนหลับสนิทกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะเป็นของพี่ถ้าในเวที่ใช้บ้านนะครับ
อืม ครับผม สมมุติว่านอกจากการนอนอย่างเงี้ยพีพีมีวิธีคลายเครียดยังไงบ้างที่เวลาทำแล้วอย่างเขาเนี่ยแช่น้ำใช่ไหมอย่างพีพีทำอะไรที่มันแบบทำเรารู้สึกว่าเออเหมือนได้แบบปลดปล่อยปล่อยวาง
ที่จริงพี่เป็นคนชอบเปิดสารคดีดูตอนกลางคืนครับผม
flow สารคดีเลยเหรอ
ใช่เปิดสารคดีพวกแบบDiscovery Planet อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันง่วงดี
อ่ะแม่
เวลาพี่ดูแล้วพี่ก็แบบอ๋อ
อ๋อ อ๋อดูกล่อง
ใช่พี่จะได้หลับ
โอเคโอเคนี่ครับมีเรามีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันนะครับ มีพี่ๆคนไหนอยากจะถามคำถามอีกไหมครับ เอาละครับทุกบุคลิกเจาะไปทุกกลุ่มบุคคลและมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน คือเป็นปัจเจกบุคคลของแต่ละคนเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับในนามของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับ ผมดีเจโกก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับความสนใจและที่มาร่วมพูดคุยกันวันนี้
เตรียมยก backdrop กลับไป
เอาไปต่อไปต่อ ไม่ต้องฟัง ไม่ฟัง
เดี๋ยว
เมื่อกี้พี่ขอกล้องพี่ทีจ้ะ พี่มองตรงอีกทีนะ
ขออนุญาตนะคะ
โอเคครับ
อ่ะพี่ขอไปบายนิดนึง ยก backdrop
ว่าเวลาอยู่อย่างเงี้ย ออร่ามันจับสิ
จอย จอย
รีบเหรอ